ชั่วโมงสยอง ทรีดี ตอนที่สิบสี่ รถกาแฟที่ป่าละเมาะ เจตเป็นพ่อค้าขายกาแฟโบราณที่บริเวณหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง เขาขับรถสามล้อเร่ขายกาแฟโบราณไปยังหมู่บ้านต่างๆหลายที่ จนกลับดึกดื่นทุกวันเป็นปกติ เนื่องจากเขามีฐานะทางบ้านที่ค่อนข้างยากจน และต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตไม่สามารถทำงานได้ เขาทั้งเป็นคนขยันและกตัญญู เนื่องจากหมู่บ้านแถบนี้ไม่ได้มีประชากรมากนัก ทำให้ยอดขายไม่ได้ดีมาก บางวันก็แค่พอกิน บางวันก็อดอยาก เขามักจะมาจอดรถขายบริเวณบ้านที่มีจัดงานสังสรรค์ หรืองานศพที่มีคนเยอะๆ วันนี้เจตขายจนดึกดื่นดังเช่นทุกวัน แต่ว่าวันนี้เจตไม่ได้กลับบ้านในทันที เขาขับรถไปจอดที่บริเวณป่าละเมาะแห่งหนึ่งลึกเข้าไปข้างทาง ที่ที่ไม่มีคน เพื่อนั่งคิดทบทวนถึงชะตาชีวิตที่โหดร้ายของตัวเอง แต่ทันใดนั้น
เนี่ยพ่อค้า
ได้มีชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางพื้นที่เปล่าเปลี่ยว
พอดีเลย ลุงกำลังคอแห้ง อยากกินกาแฟพอดี
อ๋อ ครับ ลุงมาจากไหนล่ะครับเนี่ย แถวนี้มันป่าละเมาะทั้งนั้น ไม่มีบ้านคนเลยนะครับ
อ่า บังเอิญว่าลุงออกมาหาของป่านะจ๊ะ ลุงอยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละ
เจตยังคงสงสัย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็ได้เริ่มต้นทำกาแฟตามที่ชายชราต้องการ เป็นเวลาไม่นานมากนัก
พอดีว่าลุงไม่ได้เอาเงินมา ลุงขอติดไว้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาลุงที่นี่ใหม่ เดี๋ยวลงใช้คืนให้
อ่า เออ ก็ได้ครับ เจตจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ด้วยความสงสารเขาจึงให้ชายชราติดเงินไว้ก่อน ที่บ้าน เจตต้องคอยปรนนิบัติดูแลแม่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก่อนออกไปทำงานทุกครั้ง เขาออกมาทำแบบเดิมดังเช่นทุกวัน และรายได้ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่ เจตไม่ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับชายชรา หลังเลิกงานเขาก็ขับรถมาหาชายชราที่จุดหมายเดิม ในเวลาเดิม ชายชราก็มาตามนัดทุกครั้ง เขามาสั่งกาแฟเหมือนเดิมทุกๆวัน และได้คอยพูดคุยกับเจตอย่างสนุกสนาน แต่ชายชราก็ไม่เคยจ่ายเงินเจตเลย แต่ว่าเจตก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรชายชรา
เอ็งก็ดูขยันดีนี่พ่อหนุ่ม เห็นทำงานจนดึกจนดื่นทุกวันเลย ยังเป็นเด็กอยู่แท้ๆนะเนี่ย
อ๋อ มันก็จำเป็นต้องทำแหละครับ บ้านผมยากจน ไม่นานมานี้ แม่ผมก็เกิดเป็นอัมพาตที่ขาจนเดินไม่ได้ พ่อผมก็ทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็ก มีแค่ผมที่ยังพอทำงานได้นะครับ
อืม เอ็งขยันไม่พอ แถมยังเป็นเด็กกตัญญูซะด้วยนะ ดีแล้ว ทำดีไว้ ความดีจะคุ้มครองเอง <laughs>
จนวันหนึ่ง วันนี้เจตขายของหมดไวกว่าปกติ เขารู้สึกแปลกใจเหมือนกัน นับตั้งแต่วันที่เจอกับชายชรา ก็เหมือนยอดขายกาแฟของเจตจะสูงขึ้น เจตขับรถมายังที่เดิม แต่ว่าวันนี้เขามาเร็วกว่าเวลาปกติ และยังไม่เห็นชายชรามา เจตจึงนั่งรอเวลาอย่างใจเย็น แต่ทันใดนั้นก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ท่าทางน่ากลัวโผล่มา
เฮ้ย ไอ้หนุ่มน้อย ขายดึกขายดื่นเลยนะ วันนี้ได้เงินดีหรือเปล่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ๋อ ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ได้แค่พอกิน
<laughs> งั้นเดี๋ยวพวกพี่ขอรับเงินนั่นเอาไว้เองก็แล้วกัน เอาเงินมาซะ
ฮะ เออ ขอร้องล่ะครับ ที่บ้านผมมีแม่พิการต้องดูแล แค่นี้ก็จะอดตายกันอยู่แล้ว
เฮ้ย เห็นพวกข้าเป็นพระหรือไงวะ ส่งเงินมาซะ ถ้าไม่อยากตาย
หลังจากนั้น สีหน้าของเหล่าโจรก็เปลี่ยนไป เมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มขายกาแฟได้กลับกลายเป็นร่างศพขึ้นอืดน่าสยดสยอง
พวกแกบอกว่าจะเอาอะไรนะ
เฮ้ย ผ- ผี หนีเร็ว เหล่าโจรหนีสุดชีวิต ฮะ พวกนั้นเป็นอะไรเนี่ย อยู่ๆก็วิ่งหนีไป
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ได้ยินข้าไหม
ฮะ นั่นเสียงลุงนี่
ใช่ ข้าเอง รู้แล้วสินะ ว่าข้าไม่ใช่คน
ฮะ จะจริงเหรอเนี่ย งั้นเรื่องเมื่อกี้ ลุงเป็นคนทำสินะครับ
<laughs> ข้าบอกแล้วไง ว่าคนดีอย่างเอง ความดีจะคุ้มครองเอง เองจงเดินตามเสียงข้ามาสิ
ชายหนุ่มตัดสินใจเดินตามเสียงของชายชราที่คอยบอกทางกับเขาตลอดทาง จนได้มาถึงบริเวณบริเวณหนึ่งในป่าละเมาะ สิ่งที่เจตพบเห็นก็คือศาลเจ้าสภาพเก่าที่มีคนเอามาทิ้งไว้ นี่มันศาลเจ้าที่ถูกทิ้ง
<laughs> ในเมื่อเองรู้ความจริงแล้ว ก็จงทำตามสิ่งที่ต้องการเองก็แล้วกัน
เจตได้ตัดสินใจนำศาลเจ้าอันนั้นกลับมาที่บ้าน แล้วทำการบูชา เขาได้ถวายด้วยกาแฟโบราณที่ลุงคนนั้นชื่นชอบ เจตได้สืบรู้มาว่าศาลเจ้านี้เป็นของเทพศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่เป็นที่บูชาในหมู่บ้าน ที่ได้ถูกรื้อและนำมาทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะ เพราะว่าการรื้อถอนที่ดินในการก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรม และชายชราที่เจตพบเห็นก็อาจเป็นเทพองค์นั้นมาปรากฏตัว และได้ช่วยเจตเอาไว้ รุ่งเช้านี้เจตได้พบกับเรื่องน่าประหลาดใจ แม่ของเขาที่เป็นอัมพาตที่ขาได้ลุกขึ้นมายืนเองได้ เจตรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เจตและแม่ได้มากราบไหว้ศาลเจ้า และคิดว่านี่คงเป็นปาฏิหาริย์ที่เทพองค์นี้ได้ประทานให้ หลังจากนั้นชีวิตของเจตก็ดีขึ้น ยอดขายกาแฟของเขาได้พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ เขาและแม่ต่างช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนฐานะทางบ้านดีขึ้นในที่สุด
เฮ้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 